วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เสด็จออกพร้อมด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ องค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ณ ชั้น ยี่สิบแปด อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร พระราชทานพระวโรกาส ให้นายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย เฝ้ารับพระราชทานถุงน้ำใจพึ่งพา Help Me Bag สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กักตัวอยู่บ้าน Home Isolation โดยมีนายแพทย์จเด็จ ธรรมทัศน์อารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และแพทย์หญิงป่านฤดี มโนมัยพิบูลย์ ผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร เป็นตัวแทนเข้ารับพระราชทานถุงน้ำใจพึ่งพา เพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กักตัวอยู่บ้าน ในระหว่างที่ยังมีสถานการณ์การแพร่ระบาดในวงกว้าง ซึ่งถุงน้ำใจพึ่งพา Help Me Bag ประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภค ยาฟ้าทลายโจร ปรอทวัดไข้ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และชุดสิ่งของจำเป็น ทั้งนี้ตั้งแต่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ได้มีส่วนร่วมดำเนินการให้ความช่วยเหลือ จัดอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทาน มอบแก่ประชาชนในชุมชนต่างๆ และที่พักคนงานในหลายพื้นที่ รวมทั้งอุดหนุนอาหารจากผู้ประกอบการรายเล็ก เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ร้านค้าต่างๆ มีรายได้ในการดำเนินการ พร้อมทั้งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน อีกทั้งยังพระราชทานเจลแอลกอฮอล์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคต่อไป